กลับไปอยู่ที่ของเราเดี๋ยว
ซองเลยสาม
อุ๊ยลืมโดด มีคนปะ
ลูกซองแฝดทำไมปะ
เฮ้ยวันนี้วันที่ยังวะ
วันนี้ฟังเรื่องผีที่โรงบาลเจียงใหม่เอกชน ปี้คิดว่าน่าจะเป็นโรงบาลแม็ก
ใครเรา
ใครเล่าวะ เออ ใครเล่าวะ
อืม
โอ้ เราฟังหลายเรื่องอะ คือคนเราอะ แกนับถือศาสนาคริสต์ไง คนเราก็เหมือนกับแม็กแหละ
คิดก็แม็กอะดิ ไปหามาไปหามา แม็กนี่อยากฟัง ใกล้บ้านเลย
อยากเจอว่าซัน
no no คือคือคิดสภาพตัวเองแล้วแบบว่าแบบถ้าถ้าเจอจังๆก็น่าจะแบบอิหยังบ่ได้อะ <laughs> คงจะแบบ <laughs> อิหยังประมาณนี้
มีผีร้านหมูกระทะด้วยนะเว้ย
ลูกซอง
โหอันนี้อันนี้มาบ่ได้ <laughs> ไปบ่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนคนคนเนื้อหน้าเนื้อหน้า
กวาดไปให้หนึ่งแม็ก
หน้าไหนอะ
Marked a location.
แซนนิ่งก่อนนิ่งก่อน ดึงยาก่อน ออกขวา ออกขวา
มันอยู่นอก
อ๋อ
คิงบอกออกขวา คิงไปยืนวัดนี่อย่างนะ
ลูกซองแม่งยิงโอ้โหโดนทุกเม็ดบัดตายแหนี่งง
ลูกซองปลอมไง
นั่นน่ะ
ในบ้านเนาะ
ซองกี้นอกบ้าน
กี้ไม่อยู่นอกบ้าน
กลางบ้านน่ะกลางนอกบ้านน่ะ
หล่นไปแล้ว
อุ๊ยซึ่งหายสะดุ้งยึงนี่ไหนวะ
หล่นไปแล้ว
ไปหลายบ้านแล้ว
ฟาร์มาจะมาเจอตูตีกะ
โอ้ย
ฟาร์มาจะมาเจอตูตีกะหือหือ
ตูตีคืออย่าง
อูซี่
คือ
ปืนเนี่ย
ได้ยินตั้งแต่เมื่อกี้ละ
มันเล็กไง
ปืนเนี่ยปืนที่เปิ้นถือเนี่ยไม่เป็นปืนโคตรมัน
ไอ้คำว่าตูตีตูตีเนี่ย
เนี่ยที่เปิ้นถือเนี่ยเห็นไหม ยู แซด ไอ อ่ะ
เธอก็ยืนอยู่นิ่งๆกับใครจะไปพอตันนะฮะ
เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ ยู แซด ไอ เออเออเออกดฉันก็หาใจอยู่เนี่ยตามเคส
เออเออ เอานี้ไหมเอานี้ไหมเอา ยู แซด ไอ ไหมเดี๋ยวเปิ้นเลดฟาร์มัส
มา
อ่ะมานี่มานี่ฟาร์มานี่
ฟาร์มาสก็มีเควส
จะเอาฟาร์มัสหรือจะเอานี่
เอาตูตี
อ่ามาเอามาเอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ก็อยู่ด้านข้างเนี่ยก็ถอยไปติ๊กติ๊กนี่เนี่ยวะ
มาได้กดดันนะ
เปิ้นเบอร์
อ้าวคนละคนว่ะ
เร็วๆ
เปิ้นเบอร์สามอ๋อของแต่ง
มาได้กดดันนะเร็ว
กระสุนเอาไปคนหรือเปล่าเออสวยยิงมันเข้าไปจะไปให้มันได้ใหญ่
กระสุนเนี่ยวะโอ้ยยังไต่หน้าไต่ตาเนี่ย
ๆอยากเล่นเนี่ยเบอร์ออฟแทงเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยนี่นี่แฮมโตนี่แฮมโต
Watch out!
ยิงมันยิงมัน
ลูกซองแหละลูกซองห้าวแหละ
เอ้า
เออ
เดี๋ยว
Marked a location.
โดนปุ้นยิงเหรอดึงได้ไหมพี่หลังเข้าพี่หลังเข้า
นี่ไหนวะพอมตันสักตังอ่ะ
On my way.
เฮ้ยไอแซนคิงพอฮาอยู่ปะ
เออ
คิงเวลาฮายิงโดนอะคิงหันปะว่ามันขึ้นอะ
เนี่ย เห็นดิเนี่ยขึ้นเม็ดสีเหลือง
เอ้า
ซ้ำแม่งเหี้ย
หิน
ทำไมเหรอ
ไม่ไม่ฮะแค่หูบ่ได้ห้าบ่ห้าเคยเข้าไปพอใครเลย <laughs> เคยเข้าไปพอแต่ไม่ได้สังเกตว่ามันขึ้นบ่เถอะ
ทำมาอูละไอ้เนี้ยอูอีนี่มันทำมาอูละ
หลังเข้าวะ บ่ได้ละดึงบ่ได้ละ เนี่ยเทคนิคฮะนี่ฮะถึงสอนพี่ฮะไปเลย เทคเทคนิคตัดเล็บคมนาง
ขวา
โอ้โห ยิงมันต้องได้เล่น
ตัวตัว
โอ้โห มานี่มานี่วี่ถอยมา
เรียบร้อยเหลือจือ
ตูดโพ กระสุนจะหมดว่ะ ยิงมันเกิน ไหนวะ
ปอดซับเจ็ค
หลังต้นไม้เหรอ
Marked a location.
อ๋อนั่นไง
เจ็ดเกมเฮียกูคิดก่อน
ผิดชิบหาย
คูณสี่อ่ะอุ้ยของ
Marked a location.
เจ้านี่อีก
อุ้ย
มองเนี่ย
อุ้ยยา
ต่อแต่ว่าปี
อุ้ยชาติว่ะ
Get in the car.
มาคิงจะมาแฮม
ไปเร็วๆดิ
Search for vehicles.
หลังต้อม
ปี้บี้เดี๋ยววิ่งเข้าวงเลยนะวงบ่ได้ละ
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งมาทางนี้
Watch out!
เนี่ยอ้อมอ้อมไป มาอีกตัวละ
เฮ้ยเร็วๆดิวะ World of Tank
โอ้โห ยิงลมคมกีบอะบอกเลย
อืมอืมอืม
กระสุนเขียวบ่มีแล้วเนี่ยเหลือสองแม็กสุดท้ายแล้วเนี่ย
รีบมาเอาที่เปิ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งดูกล่องเนี่ย
ก็เก็บมามีสามร้อยนัดอะ
เออนี่ก็มี
ในบ้านนี่มี
มีของหรือมีคน
มีปืนไม่มีกับมีของ
เมื่อกี้ก็น่าจะปออยู่ หามุมเล่นดีกว่า ขวา ไปเอ้ยไปซ้าย เขาอยู่ขวากัน เช็คหลังก่อน เอ้ยอยู่หลังหมดเลยวะ
จะรอด หาวอดบอด
Marked a location.
ยิง ยิงเลยไหม
เดี๋ยวมาเห็นอ่ะ
ยิง
เห็นยิงเลย
มา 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 มา
ตายแล้วเหรอ
จุ้มสองนะน้องอ่อน
เฮียบ่ยิงรัววะเอ็เนาะมันบ่เท่เพื่อน
สิบสี่เลยอย่าไปมาขิงนะ
เอ้ยโอ้ยได้เยอะว่ะตอนเนี้ยพอไปกินอยู่เนาะพอไปกินอยู่
ไปเจองูอะงูชกนะแข่ง
ขวา ขวาขวาน่าจะปลอดภัย ไอ้ควายนั่นเขายิงกัน เฮ้ย อยู่บ้านว่ะ ชัวร์เลยอะอยู่บ้านแน่เลยอะได้ยินเสียง เปล่าวะเอาแล้วนะครับ จังหวะนี้เราจะขึ้น อ้า หลังหิน หลังหิน หลังหินนี่
Watch out!
เห็นละเห็นละ
ทำหัวปิ้มปิมอยู่แฮมตัวไม่ไหน น่าจะอยู่แถวๆกัน
โน่นโน่นโน่นบีซ้ายมือ
Marked a location.
ตรงนี้
อ้าวชิบหายละ
ก็ว่ามันอ้อมมาวะ
<laughs> มันมีควันไหม
มี อันหนึ่ง
เก็บไว้เถอะ
นี่มันน่าจะเห็นไปแล้วไอ้หลังหินทางซ้าย
ดี อุ้ย เนินต่ำว่ะ จังหวะนี้โคตรสวย
บี้อีก
Marked a location.
ตรงนี้ตรงนี้
เข้าเลย
หลังต้นไม้
อุ้ย ประมาณนี้ก่อน มันใช่ตี้เดียวกันเหรอวะ
น่าจะที่เดียวกัน
น่าจะคนละที่ว่ะ
ที่สองก็สวยนะ
น่าจะแบบ
เอาที่สองไหม ล่นสายไฟเลย
เอาขวากันไหมมัน อ้อมมา
ดูขวาไม่ค่อยเก่งเนาะดูจากการที่มันยิงน้องต่อน้องอ่อนเมื่อกี้มันออกไปตั้งตัวเลย
ไหนวะ
ตรงต้นไม้ที่หลังต้นไม้อะ
ไม่ได้วะ กดกันเกิน